ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่า Human Touch กันมามากขึ้นนะครับ หรือว่ามันคือเสน่ห์บางอย่างของความเป็นมนุษย์ที่เครื่องจักรหรือเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่สามารถทดแทนได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเรามาพูดถึงมันจริงๆไอ้คำว่า Human Touch เนี่ยครับมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าสำหรับคุณฮิวเบิร์ตโจลี่นะครับอดีต CEO ของ Best Buy เนี่ยครับสำหรับเขาแล้วเนี่ยคำว่า Human Touch เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 288 ครับ อยู่กับผม ท็อปณัฐวุฒิ หาญสวัสดิ์ครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับเป็นยุคที่ทุกคนเริ่มตระหนักได้ถึงว่าองค์กรที่เติบโตได้ดีในยุคนี้เนี่ยต้องมีอะไรที่มากกว่าแค่การพยายามทำกำไร และในขณะที่หลาย ๆ องค์กรครับเริ่มปรับตัวด้วยการอาจจะวาง Purpose ให้กับองค์กรนะครับแล้วก็สื่อสารไปยังพนักงาน สิ่งเหล่านั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แต่ขั้นถัดไปที่สำคัญเลยคือการทำให้ Purpose ขององค์กรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงครับ เช่นเดียวกันกับการปลูกพืชบนดินที่มันไม่ดีนะครับ Company Purpose เนี่ยมันไม่สามารถเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ส่งเสริมครับ และสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับการทำ Company Purpose เนี่ยคือที่ที่พนักงานได้รับการส่งเสริมให้ไขว่คว้า Purpose แล้วก็เติบโตไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และสภาพแวดล้อมในลักษณะนี้นะครับคือสิ่งที่คุณฮิวเบิร์ตโจลี่นะครับเรียกมันว่า Human Magic นะครับมันคือสิ่งที่จุดประกายให้ Best Buy เนี่ยผ่านทุกวิกฤตมาได้ แล้วก็ฟื้นคืนได้ท่ามกลางวิกฤตครั้งใหญ่ของ Best Buy เอง และไอ้ Human Magic นี่นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Human Touch เนี่ยสำหรับคุณโจลี่เนี่ยเขาหมายถึงสิ่งเหล่านี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือ meaning ครับ คุณโจลี่เนี่ยเล่าได้ถึง moment หนึ่งครับที่ระหว่างที่เขาเป็น CEO ของ Best Buy เนี่ยว่ามันเป็น Executive Dining นะครับ เป็นทานอาหารเย็นกับผู้บริหารคนอื่นๆเนี่ยแล้วก็บนโต๊ะก็มีการพูดคุยในเรื่องของแรงขับเคลื่อนของแต่ละคนครับแชร์กันให้ฟัง แล้วเขาก็คุยกันถึงว่าแรงขับเคลื่อนเหล่านี้มาเชื่อมโยงกับองค์กรเชื่อมโยงกับงานในปัจจุบันเนี่ยจนมันเกิดมาเป็นหาจุดร่วมกันเป็น Company Purpose ขึ้นมาได้นะครับ หรือพูดได้ว่าสำหรับคุณโจลี่เนี่ยเขามองว่าการที่ Company Purpose เนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกับตัวบุคคลนี่แหละครับ มันคือสิ่งที่ทำให้ Purpose มันจับต้องได้ขึ้นมา ดังนั้นองค์กรควรที่จะมองหาทางในการส่งเสริมให้พนักงานได้เล่าถึงแรงผลักดันของตัวเองครับ แล้วก็ลองเชื่อมโยงมันเข้ากับ Purpose ขององค์กรดูครับ นั่นจะทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร และเป้าหมายขององค์กร รวมถึงการทำให้พวกเขาเนี่ยมีพลังงานในการที่จะคิดสร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่มันแปลกใหม่ น่าสนใจแล้วก็เป็นนวัตกรรมออกมา อีกประเด็นหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้สำหรับ Human Magic เนี่ยก็คือเรื่องของ Human Connection ครับ เวลาที่ผู้นำองค์กรหรือผู้บริหารระดับสูงนะครับได้มีโอกาสทำความรู้จักกับพนักงานครับรู้จักชื่อรู้จักข้อมูลส่วนตัวเนี่ยแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สำหรับตัวพนักงานคนนั้นเนี่ยครับมันมีความหมายมากๆเพราะมันคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ฟันเฟืองหนึ่งตัวในเครื่องจักรเครื่องใหญ่ครับแต่เขาคือคนหนึ่งคนที่มีตัวตนเป็นของตัวเองท่ามกลางองค์กรไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ก็ตาม โดยจุดเริ่มต้นของการเริ่มสร้าง Human Connection นะครับคือการปฏิบัติกับทุกคนอย่างเห็นค่าความเป็นตัวตนของเขาครับ ทำให้เขารู้สึกว่าที่นี่คือที่ของเขารวมไปถึงเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยได้แชร์เรื่องยากๆระหว่างกันอย่างเปิดเผย คุณโจลี่นะครับเล่าเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คือการที่ณตอนนั้นนะครับ Head of Human Resource ของเขาเนี่ยก็มีการได้มาแชร์ครับเขียนบล็อกบริษัทเนี่ยว่าตัวเองกำลังอยู่ในสภาวะซึมเศร้าครับ เหตุการณ์นี้นะครับทำให้พนักงานหลายคนที่กำลังอยู่ในสภาวะใกล้เคียงกันเนี่ยออกมาร่วมกันแชร์เหมือนกัน แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันรวมไปถึงพนักงานคนอื่นๆครับก็ส่งกำลังใจให้กับพนักงานกลุ่มนี้ด้วย นั่นครับเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างวัฒนธรรมขององค์กรในแบบที่ Best Buy มองว่า มันโอเคที่จะไม่โอเค ซึ่งความเป็นมนุษย์ในแบบของ Best Buy เนี่ยนะครับเป็นส่วนที่ทำให้ท่ามกลางสภาวะวิกฤตครับไม่ว่าจะโควิดหรือ Great Resignation ก็ตามเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยอัตราการลาออกของพนักงาน Best Buy เนี่ยกลับน้อยกว่าช่วงก่อนการระบาดด้วยซ้ำครับ โดย CEO คนปัจจุบันของ Best Buy บอกว่าเขามองว่าสาเหตุสำคัญคือการที่พนักงานของเขาเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากับองค์กร อีกองค์ประกอบสำคัญของ Human Magic คือเรื่องของ Psychological Safety ครับ มันไม่มีใครกล้าที่จะเป็นตัวเองครับ หรือกล้าที่จะแชร์เรื่องราวยากๆ ถ้าพวกเขาไม่สามารถมั่นใจได้นะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่ย้อนกลับมาให้โทษเขาในภายหลัง โดยเอมี่ เอมอนสันนะครับเรียกสิ่งนี้ว่า psychological safety ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ทาง A Cup of Culture ก็พูดกันไปหลายครั้งมากๆแล้วนะครับ โดย psychological safety เนี่ยมีส่วนสำคัญในฐานะของตัวขับเคลื่อนประสิทธิภาพของทีมครับ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำให้ Human Magic เนี่ยมันเกิดขึ้นในองค์กร เพราะเมื่อพนักงานเรากล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะนำเสนอความคิดเห็น องค์กรจะได้มีวิธีการทำงานที่แตกต่าง แปลกใหม่ แล้วก็มีความเป็นตัวตนของพนักงานแฝงอยู่ในนั้นครับ โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับคุณฮิวเบิร์ตนะครับเขามองว่าองค์ประกอบสำคัญของการที่ทำให้งาน และองค์กรมีเสน่ห์ของความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ท่ามกลางยุคของเทคโนโลยีเนี่ยคือ1ครับนอกเหนือจากองค์กรจะต้องมี purpose แล้วเนี่ยมันยังต้องสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายส่วนตัวของเหล่าพนักงานอีกด้วย 2 ก็คือความสัมพันธ์ในองค์กรที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องสำคัญครับและพนักงานกล้าที่จะแชร์เรื่องราวยากๆระหว่างกัน และ3ครับก็คือพนักงานกล้าที่จะเป็นตัวเองครับโดยที่พวกเขาไม่ต้องมากังวลครับว่ามันจะกลับมาเป็นปัญหาภายหลังได้ เรื่องทั้งหมดนี้ครับทำให้องค์กรมีวิธีการทำงาน วิธีการแก้ปัญหาที่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์ แล้วก็มีเสน่ห์ของ Human Magic อยู่ นั่นทำให้พนักงานของ Best Buy ไม่ยอมออกไปไหน แม้กระทั่งยุค Great Resignation ก็ตามครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.